กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะคะ 5 บาทตักจะมีประมาณนี้ แต่ส่วนมากตักจะเน้น 10 บาทนะคะ 10 บาทขายดีกว่า
10 บาทเลยนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ ของอร่อยเหลือน้อยนะจ๊ะพี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ ก็วันนี้ตักจะมาถ่ายบรรยากาศร้านซูชินะคะให้ชมนะคะ ก็วันนี้ตักขายที่ตลาดนัดเปิดท้ายรถไฟเจริญทรัพย์นะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ ก็ ร้อนมากค่ะคุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าตลาดที่นี่นะเป็นในโดมในแบบ เป็นในร่มนะ คือฝนตกก็มาเดินกันได้นะคะไม่เปียกไม่เปียกค่ะคุณผู้ชมเนี่ยของทานคือเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ นี่เป็นใน ข้างในนะ ก็เดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศในร้านนะ บรรยากาศขายของ3 วันนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะไปชมกันค่ะ บรรยากาศหน้าร้านนะคะ อันนี้เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็นนะคะ อันนี้ตักเพิ่งทำแบบเต็มร้านนะคะ ลูกค้าก็ตอนนี้ก็มาแบบมาเรื่อยๆนะคะ ตลาดตรงนี้เป็นตลาดนัดเปิดท้ายรถไฟนะคะสระบุรีค่ะ มีทุกวันศุกร์มีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ3 วัน อันนี้5 บาทนะคะ
เลือกให้เอเซ่ถามกิน
แล้วก็ทางด้านนี้10 บาทค่ะ
อันนั้นแปดแล้วพี่
ใช่ครับ
ได้ครับผม
จะดูอ่ะ จะดูอ่ะ
เอาให้น้องให้สามอัน
เลือกให้น้องดูเป็นเกียรติอะไรก็ได้
น้องกินอะไร
เลือกเลยจ้า5 บาท10 บาทเลยค่ะลูกค้า อันนี้เป็นบรรยากาศ 5:30 นะคะ
เลือกก่อนนะครับ
ลูกค้าจะเยอะช่วง 6 โมงเย็นนะคะ
ใส่ให้ได้นะพี่ใส่ไม่ได้ไม่ได้นะ
5 บาทตักจะมีประมาณนี้ แต่ส่วนมากตักจะเน้น 10 บาทนะคะ 10 บาทขายดีกว่า
จ้า5 บาท10 บาทเลยนะจ๊ะพี่หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ ของอร่อยเหลือน้อยนะจ๊ะพี่
ของอร่อยเหลือน้อยนะจ๊ะ คือมันเหลือหน่อยไว้แท้ เลือกเลยจ้าเลือกเลยค่ะ
จ้าเลือกได้เลยนะครับ 5 บาท10 บาทเลยจ้า
ฉ่ำๆแวะกันได้เลยจ้า สวัสดีจ้า ของด้านบนหยิบได้เลยจ้า
170สวัสดีจ้าแวะกันก่อนนะครับ5 บาทมี10 บาทมีจ้า ชิ้นหนึ่งลูก เลือกแล้วหยิบได้เลยนะครับ
ฉ่ำๆแวะเลยจ้า
พี่หนีบด้านข้างเลยนะแม่
มี5มี10เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แถมนี่แถม ไหนดีไหนดี
ไม่มีกุญแจห้องไม่ได้ทำมันมีเหรอ ถามมันที่มีไหมอย่าไปปีนนะ
ปลาไหลญี่ปุ่นครับ
ได้แล้วค่ะ
เต้งเดี๋ยวรับของกันนะเดี๋ยวลืม
ต้น กับใคร ไม่ดูเท้าเลย
ต่ออีกชิ้นหนึ่ง
นี่ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะพี่
โล
ไปนี่คุณส้มตรงนั้นมือเธออะ ผักตึกก็ไม่ซื้อมาให้ลูก พอดีมีคนสั่งพอดีเลย ใช่สามคนอ่ะรวมตัวเองด้วยก็พอดีเลย
อืม เป็นได้อย่างนี้
เพราะเขาย้ายไปอยู่ไกล
เละเทะเละเทะ สี่แล้ว
ก็โอเคใส่หาง แล้วมันมีเดี๋ยวเดียวแล้วสามลูกอ่ะ ถ้าไม่ยืดใส่ไม่ได้นะ ถ้าไม่ใส่ถ้าเป็นผ้าไม่ยืดใส่
จ้าไว้กันก่อนนะครับ5 บาท 10 บาทเลยจ้า
อ๋อมันจากข้างในเลยค่ะไม่ต้อง
ก่อนจ้า
กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะคะ
380
5 บาท 10 บาทเลยจ้าฉ่ำๆเลยนะคะแวะกันก่อนจ้า
พี่มา
ฉ่ำๆแวะกันก่อนจ้า
ลืมใส่ดีแล้วใส่ ใส่วะ นี่ไง นี่ไงแบบนี้แหละ ดิวปะล่ะ หมดแล้วนะไม่มีแล้วร้านผมไม่มีแล้ว
5 บาทมี10 บาทมีนะจ๊ะแวะกันก่อนนะครับ
มันก็ไม่สั้นแบบนี้อ่ะ
5 บาท 10 บาทจ้า
แกไม่สั้น
ทานได้นะครับไม่เผ็ดนะ5 บาท 10 บาทเลยนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวน้ำตาลดำค่ะ
5 บาท 10 บาทเลยจ้า
5 บาทมี10 บาทมีนะจ๊ะพี่แวะกันก่อนครับ
มะนาวไหมคะ
พี่อันนี้ได้กล่องแล้วใช่ไหม อ่า ก็พี่อยาก อันนั้นก็ซื้อของเหมือนกัน
เบอร์
ถูกเดียวกันนะ
L อ่ะ
สวัสดีจ้าพี่5 บาท10 บาทเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะจ้าพี่
ฉ่ำๆแวะก่อนจ้า
เด็กทานได้นะครับไม่เผ็ดนะครับ5 บาทมี10 บาทมีจ้า
เอามาแค่ M L M เอามาแค่ M
เรื่องงานเหรอ
แล้วก็จะมีสายเดี่ยวสปาเกตตี้มา
จ้า5 บาท10 บาทครับ
จ้ากับจ้า
300 บาทจ้า
ได้ไหมคะ
อะไร จำได้ แต่ยังไม่ได้ใช้
5 บาท10 บาทเลยนะจ๊ะพี่แวะกันก่อนนะครับเด็กทานได้นะพี่ไม่เผ็ด
ปลาไหลเหรอ
5 บาทมี10 บาทมีจ้า
ไหลเหรอหมดแล้วอ่ะ
มี5มี10จ้าลูกค้าเลือกกันก่อนจ้า
ไม่มีค่ะมีแค่สีฟ้ากับสีน้ำเงินจ้า
ฉ่ำๆแวะกันเลยจ้า
ใหม่ๆทุกชิ้นนะครับ5 บาทนี้10 บาทนี้ครับพี่เด็กทานได้นะไม่เผ็ดนะครับ
เลือกกันก่อนจ้า
5 บาท10 บาทเลยนะครับ ได้เลยจ้า ให้ผมขายเติร์ก่อน ได้เลยนะครับแม่กล่องนี้กล่องใหญ่แม่หยิบได้เลยนะเด็กทานได้ข้างหน้านะครับแม่
10แถม1เลยจ้า
100 บาท เลยเอาวะเขาอีกไหม ครับครับผม ขอบคุณมากครับ5 บาท10 บาทเลยนะครับพี่แวะกันก่อนจ้า
มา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 
พี่เก๋ พอถึงซะด้วยนะ พอถึงซะด้วยนะกินปลาไหลด้วยนะ จ้า
ดู
70ครับ
แม่แมวกล่องค่ะ
ได้แล้วจ้า ได้แล้วครับ ครับ ของแม่40 บาทจ้ะแม่ แม่วาซาบิไหม เอานะครับ
อะไรกินเยอะนะคะใส่ด้วย
ได้แล้วครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้าเลือกกันก่อนจ้า
60ครับพี่ สวัสดีจ้าแวะก่อนเลือกก่อนเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ
ยังไม่ได้แกะเลย
ตอนนี้ได้แค่เดินผ่าน ตัวค้างตัวค้างค้างก่อนค้างเข้าใจก่อน
สวัสดีจ้า ฉ่ำๆแวะกันเลยจ้า
ได้เลยนะครับพี่5 บาท 10 บาทมีนะครับ
มี5มี10จ้ะลูกค้า
5 บาท 10 บาทมีนะครับ
แล้วดูก่อนได้เลยนะคะน้ำกัน25เลยจ้า
สนใจเลย
อยู่ด้วยกันป่ะครับ
ใครชวนแป๊บไป
บ้านอยู่ตรงไหนพี่
กินอีกไหมเนี่ย รอก่อนก็จะตัดหมด เอาไหม เอาป้าจะ
ค่ะคุณผู้ชมก็วันเนี้ยปิดจ็อบประมาณ สองทุ่มสิบหก นะคะ หน้าร้านก็หมดเลยนะเนี่ยค่ะเดี๋ยวตั้งให้ดู อันนี้คนก็จะประมาณนี้ค่ะ คนก็จะหมดแล้วนะ นี่ตลาดที่นี่ก็เดินแบบ เดินจะประมาณนี้ค่ะ ไม่เกิน3 ทุ่มนะ แต่ตอนนี้ก็ทยอยเรื่อยๆเนาะ เหลือในกล่องหน้าร้านก็ประมาณ3กล่องนะคะ เอาจริงๆวันศุกร์อ่ะ เป็นวันที่ได้ยอดขายที่แบบว่าขายดีมาก เพราะว่าวันศุกร์เนี่ยเขา เรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็นวันที่แบบว่าวันเต็งนะคะที่นี่ เพราะว่า เด็กนักเรียนนะคะ วันศุกร์มีเด็กนักเรียนด้วยที่นี่เนาะ วันศุกร์จะเป็นวันทำเงินนะคะ จะขายดีที่สุดนะคะในบรรดา3วันเนาะ ก็ ขายมันมากวันนี้นะคะ40เลยค่ะ 3กล่องสุดท้ายจ้า เอาจริงๆอ่ะตักขายซูชิเนี่ยขายมาประมาณ เกือบ10ปีแล้วนะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ ตักขายมาแล้วว่าเกือบ10ปีนะ แต่ก่อนนะขายแบบว่า เลือกค้าเลือกเลยจ้า ต้นขายหน่อย แต่ก่อนนะขายแบบ ไม่ได้ขายอยู่ที่สระบุรีนะ แต่ก่อนอ่ะขายหลายจังหวัดมาก ไปหลายที่มากนะ แล้ว
เหมือนเดิม
ก็วิ่งงานขายงานขายตามงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบล่อนเล่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาจบที่สระบุรี เพราะว่า
ถ้ามาตอนเวลาอย่างเงี้ย
เคยมาลองขายสระบุรีเนี่ยคือ ตลาดเนี่ย เป็นตลาดที่เหมือนแบบว่า ลูกค้าจะซื้อดีเนาะจะซื้อดี ลูกค้าซื้อดีประมาณนั้นนะคะก็เลยมาอยู่ที่นี่ นั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นนะคะแต่ไม่ได้ขายซูชิมาแต่ก่อนนะ เอาจริงๆแต่ก่อนก็ทำงานแล้วก็ ครอบครัวนี่แหละทำคือเขาแบบ ขายซูชิกันมาก่อน คือ สาขาแรกเนี่ย สาขาแรกเลยนะขายที่ขายซูชิเลยคือพี่สาวตั๊ก พี่สาวตั๊กเนี่ยเขาจะอยู่ขายอยู่ที่เซนทริกเซนทริกก็เป็นตลาดที่จันทบุรีนะคะอันนั้นคือเจ้าใหญ่เลยนั่นคือเจ้าแรก แล้วก็พี่ชายนะคะเอาสรุป ขายซูชิกันแทบทั้งครอบครัวพูดง่ายๆประมาณนั้นนะคะ <laughs> ขายซูชิกันทั้งครอบครัวนะคุณผู้ชมว่าหมดแล้ว นะคนก็หมดด้วยนะเราต้องรีบกลับไปพักผ่อนแหละนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะตั๊กต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะใครที่อยากดูอีกก็คอมเมนต์นะคะเราจะถ่ายให้ดูนะนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ